ภาพนี้เนี่ยมีนัยยะความสำคัญพอสมควรนะครับไม่เฉพาะฝั่งไทยและกัมพูชาแต่ต่อสายตาของนานาประเทศด้วยนี่เป็นภาพที่เผยแพร่จากทีมงานประชาสัมพันธ์ของกองทัพบกในภาพครับมีพลโทสไรดึกรองผู้บัญชาการทหารบกและผู้บัญชาการกองพลสนับสนุนที่สามนะครับได้เชิญพลตรีสมภพภาระเวชผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีพร้อมด้วยพลตรีณัฐศรีอินทร์รองแม่ทัพภาคที่สองครับเข้าร่วมหารือเพื่อเจรจาการแก้ปัญหารุกล้ำดินแดนในพื้นที่ช่องบกนะครับทั้งสองฝ่ายบรรลุข้อตกลงเห็นชอบการปรับการวางกำลังทหารครับให้กลับไปสู่แนวทางวางกำลังเดิมเมื่อปีหกเจ็ดเพื่อลดการเผชิญหน้านะครับแล้วก็กลบ กลบคูเลตให้กลับไปสู่สภาพเดิมขณะเดียวกันครับทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องร่วมกันนะครับที่จะใช้กลไกคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นเป็นช่องทางในการหารือแก้ปัญหาระดับพื้นที่อย่างต่อเนื่องครับ
มีรายงานว่ากองทัพบกได้เชิญคณะผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารต่างประเทศมาประชุมชี้แจงทำความเข้าใจในประเด็นความมั่นคงนะคะโดยพลโทกำชัยวงศรีเจ้ากรมข่าวทหารบกเป็นประธานการบรรยายสรุปรอบไตรมาสค่ะให้กับคณะผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารต่างประเทศประจำประเทศไทยเป็นการชี้แจงถึงสถานการณ์ด้านความมั่นคงทั้งในจังหวัดชายแดนภาคใต้และสถานการณ์เฉพาะกรณีชายแดนไทยกัมพูชานะคะโดยยืนยันถึงจุดยืนของกองทัพที่ยังคงยึดมั่นแล้วก็ประเด็นเรื่องของการสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนรวมไปถึงทำให้สถานการณ์คลี่คลายด้วยการเจรจาค่ะ